ว้าวเราจะมาเปิดกล่องของเล่นครับกับเจ้ารถโม้ปูน ดูครับว่ารถโม้ปูนคันนี้จะมีความสามารถอะไร นี่ออกมาเปิดสวิตช์ตรงนี้ มันชนแล้วมันก็จะถอยไปถอยมานะครับ ต่อไปครับเป็นเจ้ามังกรครับ มังกรสองหัว เพศผู้กับเพศเมียอยู่ในตัวเดียวกันนะ ดูต่อไปนี่ตัวนี้เจ้าไดโนเสาร์ ตัวใหญ่บิ๊กเบิ้มเลย โอ้เสียงดังด้วยนะดูสิ เราก็มี วัวแข่ง โอ้สีฟ้าวิ่งเร็วกว่านะครับ ตัวนี้ก็เป็นเจ้ามังกรนะครับมังกรมีลูก ลูกมันอยู่ในไข่นะครับไม่ยอมออกมาสักทีนะ นี่ ครับนี่คือเจ้ามังกรนะครับมีเสียงมีไฟ ตัวนี้ก็เป็นเจ้าไดโนเสาร์ทีเร็กซ์ อ๋อตัวนี้พังแน่เลยนะครับ ไม่พังครับ อีกหนึ่งตัว และนี่ก็เป็นเจ้าหญิงนะครับเจ้าหญิงสโนไวท์ ขี่รถม้า ชนถอย นี่ก็จะปูวิ่ง โอเคแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย